สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ตุ่มอยากจะแนะนำตู้น้ำนะคะ เป็นตู้น้ำดื่มระบบ อาร์ โอ มีระบบร้อนเย็นในตัวเลยนะคะ เป็นแบรนด์เกาหลีของวาโคนะคะ ตัวนี้สวยงามงานดีค่ะ ถาดวางน้ำใหญ่นะคะ เวลาวางน้ำไม่ต้องกลัวว่าแก้วจะหล่น แก้วต้องเล็กอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เต็มที่เลยค่ะ ส่วนด้านในของเครื่องนะคะ ตัวนี้เอ่อเวลาเปลี่ยนไส้กรองก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ก็คือจะมีตัวไส้กรองสี่ไส้นะ ก็จะเป็นไส้แรกเป็น sediment คาร์บอน membrane แล้วก็ post carbon มาตรฐานทั่วไปนะคะ ตู้น้ำตัวนี้งานดีมากเลย ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ Import มาค่ะ จากประเทศเกาหลีเลยนะคะ จุดเด่นก็คือระบบความเย็นที่เป็นคอมเพรสเซอร์ของเครื่องนะคะ อันนี้เรารับประกัน สอง ปีนะคะ เป็นตัวคอมเพรสเซอร์ของ แอล จี นะคะ ตัวนี้อยากให้เพื่อนๆลองดูนะคะ ถ้าเกิดต้องการใช้รองรับกับพนักงานจำนวนเยอะสัก สิบยี่สิบ คนเนี่ย ตัวนี้